ช่องคลอดสาวๆลึกแค่ไหนนะคะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันต้องลึกแค่ไหนสุดปลายนิ้ว 2 นิ้ว หรือว่าถ้ารู้สึกว่ามันคลำแล้วมันต่ำลงมาเนี่ยถือว่าผิดปกติไหมทำไมเพื่อนบอกว่าต้องคลำได้ 1 นิ้วของเราทำไมคลำได้แค่ไม่ถึง 1 นิ้วเนี่ยถือว่ามดลูกต่ำหรือเปล่า มีการศึกษาวิจัยว่าให้สาวๆเนี่ยเข้าไปนอนใน MRI แล้วทำเป็นภาพนะแล้วปรากฏว่าลองมาวัดดูซิว่าในระยะที่ตอนอยู่เฉยๆของสาวๆเนี่ยตัวช่องคลอดมันจะลึกแค่ไหน จากการศึกษาวิจัยค่ะพบว่าความลึกอยู่ที่ประมาณ 4.1 ถึง 9.5 เซนติเมตรและเฉลี่ยอยู่ที่ 6.3 เซนติเมตร 6 เซนเนาะก็ประมาณไม่ถึงนิ้วนะคะนะ 6 เซนเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราล้วงนิ้วเข้าไปเนี่ยแล้วมันไปเจอทางตันเนี่ยทางที่ยังล้วงนิ้วไม่สุดเนี่ยไม่ถือว่าผิดปกตินะคะ นอกจากนั้นถ้าแพทย์ตรวจภายในใช้อุปกรณ์ปากเป็ด แพทย์อาจจะรู้สึกว่าความลึกมันมากกว่านั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมันช่วยดันเข้าไปนะคะ มันเลยทำให้ความลึกเนี่ยตัวช่องคลอดมันยืดออก มันเลยดูเหมือนลึกขึ้นนะคะ ซึ่งความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-9 เซนติเมตร แต่ถ้าสาวๆกำลังมีพสพนะคะ ตัวช่องคลอดสามารถขยายได้ลึกถึง 11 เซนติเมตรเลยนะคะนะ เพราะฉะนั้นความลึกของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะนะ จะเอาความลึกของเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนไม่ได้ แต่ถ้ามีอาการอะไรผิดปกติ เช่นรู้สึกว่ามดลูกมันหย่อนลงมา แนะนำพบแพทย์เพื่อตรวจภายใน วินิจฉัยว่ามีภาวะมดลูกหย่อนหรือเปล่านะคะ